มันก็มาเข้ากันอยู่มันมา14 น่ะ 41
เอาเข้าเรื่องเข้าเล่าวันนี้แม่ตีหวัดดีจ้า
โอ้
หวัดดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ยามมันบ่มาเอ้ยแม่รัดเอ้ยวะ
เข้าดีปานยังตีจักงวดแล้วล่ะแม่ตีที่บ่ได้มาหากันนะ
อุ้ย แต่สุดนั่นมาอยู่
สองงวด
พอยห้ามาอยู่สุรศิลป์น่ะ
สามงวดบ่
แม่รัดบ่ได้มาค่าอีหยังบุ ค่ายากถามอยู่มานั่งไปนั่งอยู่พุ่นล่ะนั่งอยู่ทั้งพุ่นล่ะ
บ่ มาอยู่
พอศิลป์มาอยู่
มากับไผล่ะ
มากับอันปอยห้านี่ล่ะกับ
พอเฮฮาเนี่ย
โอ้โอ้โอ้
ผู้ใดล่ะผู้หนึ่งมนตการบ่เฮาเป็นผู้ใดผู้นั้นบ่จักชื่อเพิ่นนั่น
พอหน้ามนตการบ่ทันมาจักเที่ยบ่
บ่แม่นมนตการแม่นผู้ใด
มากับโศกไส้บ่
กับผู้ย่างอยู่วังหนึ่งนี่แหม่
โชคไส้
เออโศกไส้
นี่ล่ะบ่ได้รู้จักชื่อเลาแต่ว่าสองคนนี่รู้จักอยู่นะ
บ่ฮู้จังได๋ไปหาผมอยู่
บ่
นั่นอาจารย์อยู่ บ่เฮ็ดงาน
บัดนี้อั่น
จังว่าเราทัก
จักมันสิเป็นจั่งใดเนาะ
ครับ อาจารย์นั่นเลย
อาจารย์เพิ่งบ่
บัดนี้แต่ว่าอั่น
แม่น
เลขยายตีเลขวิ่งก็มาหกหกก็
ดงอำเภอนั่นล่ะครับนั่นล่ะไป
มาสี่
แล้วไปอยู่
คิดว่าหกนี่ก็สิเป็น68ดิเลขคำนวณดินี่
จ้า
เป็น68 6886
ของเจ้าของ
แต่ว่ามันเด่นหกนะ
อาจารย์เพิ่นเราเปิดอยู่ไส
อืม
มาหกก็มาสี่
อยู่ไส เลขข้าน้อยพวกหยังพวกลาวพวก
แต่ว่าก็มักเลขกัน
เวียดนามนะ เพิ่นรายวันเพิ่นเลขเพิ่นหลายบ่แม่นเลข
14 1441แล้วก็4004นี่ล่ะ กับเลขบ้านให้กำนัน92
หลายอย่างครับหลายเลข
92นี่เป็นเลขฝันแม่นบ่
เลขฝันเลขบ้านเพิ่น
สมมติมาเขียนเนี่ย
ฝันว่า
แม่
สมมติปล่อย
เพิ่นแก่มา
ตีนี่จะมักฝันเกี่ยวกับนั่นดีดีเนาะ
เจ้ามา
มันผูกพันอหย่างบ่กับกำนัน
ใช่มายามใดสิได้ยินแม่ตีฝันเกี่ยวกับนั่นโลด
กำ
จังว่าคือเพิ่นสิเอาขัวบ่เจ้าว่าติ
กำ
ก็ว่า
กำเป็นเก้าเด้อแม่ตี นั่นเป็นหนึ่ง
จักสิเป็นหยังแล้วก็มาออกนั่นเลขประตูน่ะ191น่ะ
นานเห็นบ่
ก็ฝัน มันก็ฝันวางสิล่ะเนาะ
อืม
แต่ว่าจักมันสิเป็นจั่งใด มันสิแม่นเลขให้เฮาบ่ จังว่าตีซอย บัดนี้เมื่อคืนมันฝันว่าไป ฝันว่าไปเอา เกิบก็ได้อยู่
เอามาปล่อย
บัดนี้แต่ว่าเกิบเจ้าอยู่นำอัน
ยัง
อ๋อมแอมพุ่นเด้อว่าซั่นเด็กนั้น
เรื่องมาก
เอาเจ้าคือว่าเจ้าเล่มใหม่
เด็กน้อยคนนั้นเป็น เด็กน้อยมันก็ต้องเป็นหนึ่งคิดว่า
เล่มเก่านำแหน่
นี่เล่มเก้า
1441ล่ะ
คันฝันเห็นเกิบนี่มันสิเป่าบ่แม่ตี แตะเก่า
เก่าก็เจ้าเอารถ
ถ้าแม่ตีฝัน
แต่ว่าก็ซื้อ441โอ้440เด้ลอตเตอรี่
144มันก็
คิดว่าซื้อ440
งวดวังหันได้หลายปานใดก็แม่ตี
440 งวดบางหนึ่งอันเลขอันซื้อ78กับ16ซื้อเลขใกล้เบิดดิมึงดู27ก็ซื้อ16ก็ซื้อ บัดนี้ก็ 68ก็ซื้อมึงดู อ๋อ
อ้อมยื่นไปเด้
อ้อมอยู่หั่นน่ะอ้อมอยู่หั่นล่ะ มันนี่จังลอตเตอรี่ว่าซั่นก็ซื้อถูกก็บ่ได้เงิน ซื้อถูกอยู่มันสับบ่ถูก ซื้อ175 2ใบ เลขผลมาออก571เลขหน้าน่ะเห็นบ่ ซื้อบางหนึ่งน่ะ บัดนี้งวดนี้ก็เลยซื้อจังว่าเว้ากันกับน้อยมันก็ลงอยู่นี่ล่ะแล้วอยู่นี่ล่ะ ชุดวังที่มันออกน่ะโอ๊ยคันแม่รัดมานี่ เราสิตีลังกาพาตีลังกากลับเป็น6เลยนะเก่า
โอ้ยง วดนี้ก็ออกคือเก่าล่ะคันข่อยมามันสิถูกรถ
แม่น
จังว่า
คันมีผู้ทักก็สิคิดพ้อ
ก็สิคิดพ้อแม่นอยู่
กลับอยู่ดีเนาะ
ซื้อบ่แม่นน้อยดิ ซื้อนำเจ้านี่ก็ซื้อ100คูณ100ซื้อนำเจ้านี่แนวว่า เอาคักๆเด้อ เอาคักๆเด้ออยู่จั่งซี้น่ะ
พุ่นน่ะฟันน่ะ
อันมื้อเลขสิออกน่ะบัดนี้03เพิ่นบ่หนักบนเดะบัดนี้
เพิ่นบังไว้ซะเนาะ
อืม
เพิ่นบอกให้น่ะ อันเอาคักๆโลดว่าซั่น
เนี่ยห้อง
903กับ52ว่าซั่น
อืม
52ก็ซื้ออยู่แต่ว่าบ่มัก52ก็ซื้ออยู่แต่ว่าบ่มักดิ
ค่ะ
บ่มี
แบบว่า มักบัดนี้มัก903
มักถูกอยู่
มัก903เอาลงทุ
จะได้อวยลงเนาะ
นไป 2,590 บาท บัดนี้ก็เลยจ่ายเราไปจ่ายไป1,000บ่เฮาเซ็นแม่นบ่
ก็บ่ไล่สด
จ่ายไป1,000ก็เลยเหลือเงินอยู่อั่น บัดนี้ก็เลยเหลือค้างบิลเขาอยู่น่ะ1,900 1,590 บาท นั่นล่ะจ่ายไป1,000แล้วจั่งซี้แหม บัดนี้อั่น จังว่าโอ๊ยจะแม่นคักเนาะว่าซั่นดอก YouTube บ่มาก็ยายตีถูกเลข <laughs>
เอางวดนี้ถือคือเก่าเอาแม่ตี ได้ตัวใดงวดนี้เขียนแล้วที่บาทนี่
วันนี้ก็สิถูก
อันก็ซื้อ14นั่นล่ะ
มีตัวใดแน่
114
14
มีแต่เลขสองตัวนั่นบ่
มันซื้อกับ 75เด้เนี่ยว่า
แต่เลขสองตัว
อืม
บ่
1
75บ่ได้ออก
1 1 14กับอัน68
14กับ68
บ่
เพราะว่าเลขคำนวณดอกอันนี้
บ่ผมว่า
เลขคำนวณเด้
โอ้คำนวณบอกว่าแม่นเลขฟันบ่
บ่เลขฝันมี14กับ 92
14 14กับ92
14กับ92เป็นเลขฝัน
กับ40
กับ4
เพราะว่าเราต้องซื้อแทนกันนิดนึงกับ0เป็นเลขตัวเดียวกัน
144092 อืม
ซื้อกันไว้เนาะ
ซื้อกันไว้
14 92กับหยังก่อนแม่ตี
1492กับอัน
40
68กับ40
4068
นี่ละสี่คู่นี่ละ มันก็บ่ทันได้ฝันคักเนาะบัดนี้มื้อสุดท้ายบัดนี้สิมาบอกว่าดิตัวใดมันสิแม่น
เอ้าคือดีแท้
มื้อสุดท้ายน่ะ
เออเดี๋ยวจะมาตาม
ถูกมาแต่พู้นตั้งแต่09พู้นเนาะซื้อเลขเดียว
อืม
เพิ่นสิมาย้ำให้เลยแม่นบ่
สิมาย้ำเลย
92มันเรียกดังไปเรียก92
แม่นแม่น
ครับเป็นไง
เด้
ดังที่
จักดังบ่ดังแล้วบ่ได้บ่ทันได้นั่นเด้
เลขตัวนี้มันขยันนี่
92แม่นเป็นยัง
ฝันเห็นกำนันคือเก่าแหมก็สิว่าจั่งใดกำนันขึ้นเวทีพู้นแหมคือสิเป็นบนบ่92
หนูบนแล้วขึ้นเวทีเด้
ขึ้นเวทีดิ
เป็นเลขบน
เชิญขึ้นไปแบบว่างานโต๊ะจีนแม่นบ่
ค่ะ
เนี่ย
โต๊ะจีนนี่
สรุปแล้วเจ้าสิเอา90หรือ92
92
อันเอา92ตัวสรุปแล้ว
ข่อยคือมี90นำมัน
บ่แล้วบ่เอาดิ เพราะว่า
เนี่ย
92บ่ครับ
เจ้าบ่ฟังแล้วซะก่อนเนาะ
เอา 92
ข่อยบ่มีที่90
<laughs> ข่อยมี92แต่ว่าข่อยแม่น
92
บัดนี้มันก็ฝัน มันก็ฝันได้จั่งซี้ล่ะเนาะ
บ่อันนั้นมันเลขดังอยู่92
อืม
92
บ่ เดี๋ยวข่อยสิมาสัมภาษณ์เจ้าอยู่เด้อ
ขึ้นเวที ขึ้นเวทีโต๊ะจีนเห็นบ่
โอ้ยสัมภาษณ์ผมตอนนี้ก็ได้ดอก
โต๊ะจีนบ่แม่นโต๊ะแดงธรรมดาดิ
กินเหล้าแล้วครับ
โต๊ะจีนนี่สิเป็นแบบ
เอาเพิ่นบ่ถือกินดอกเพิ่นอยู่ทางนอกเจ้า
เอาอิหยังห่อไว้นั่นแหม ในความฝันน่ะ
อืม
ค่ะ
เอาอิหยังห่อโต๊ะไว้นั่นแหม ย้อยยำยางอยู่หลังโต๊ะอั่นคนนั่งพิงอยู่นั่นแหมมันอิหยังล่ะเขาคือเฮ็ดดีแท้
ถ้าจะ นั่นเดี๋ยวผมจะผม
ผ้าบ่เอาผ้ามาห่อโต๊ะงามๆ
เอา ผ้ามาห่อโต๊ะงามๆแหม
เดี๋ยวอันนี้ก็ได้
บัดนี้เชิญเจ้าสาวเจ้าบ่าวขึ้นไปดิไปเป็นกำนันดิบัดนี้
ไม่ที่ก็ได้
อืม
เราไม่หัว
ขึ้นไปเทิงๆพู้นน่ะ
เออ
เขา
ขึ้นไปแล้วบัดนี้เลาก็สิเว้าให้
บ่ ผมกินเหล้าแล้วมันบ่มาหรอก
เจ้าบ่าวเจ้าสาวเว้าหั้นนะความหมายน่ะ ก็หูเมีย
ได้แล้วอืม
บัดนี้จั่งว่าเมื่อคืนนี่ว่าก็ว่าฝันว่าเขาบอกไปเอาเกิบอยู่นำเด็กน้อยคนนั้นเด้อจั่งซี้แหม นำเด็กน้อยคนนั้นล่ะเกิบเจ้าจั่งซี้แหม
อืม
เอาแม่
อืม
จั่งว่าได้ซื้อ
ตีมีเท่านี้บ่แม่ตี
จั่งว่าได้ซื้อ14นั่นล่ะ
อืม
เบิ่งเด้อ
จั่งว่าได้ซื้อ14นั่นล่ะ มีเท่านี้ล่ะปล่อยหลายมันหลายโพด
เอาบาดนี้ 14กับ92เจ้าหนักตัวใด
หนัก14นี่แหล้ว
หนัก14แม่นบ่
14กับ40นี่ล่ะ
โอ้หนัก 14
14 กับ 40
แล้วมักเลขติดตี
มักเลขติด4เพราะว่าเลขคำนวณก็มี4กับมี6จั่งซี้แหม
ค่ะ
อืม
มันเข้ากับความฝันจั่งซี้แหม
ค่ะ
เราก็ฝันว่าจั่งซี้เราก็ต้องหนักที่4 จั่งซี้แหม
หนัก 14กับ40บ่
โอ้ตัวนี้ตัวหนึ่งลืม
ตัวไหน
42เลขรถเจ้าของ
42
เออ
หกตัวเลยข่อยบาดนี้ อืม
42นำ
42
1440 92 68นะเท่านี้ล่ะนี่ล่ะซุมบ่ได้ซื้อ
ไปจงไว้แต่มางวดหน้าก่อนพื้นที่ข่อย เขียนลงหน้าเดียวกัน
แล้วสิฝันโค้งสุดท้ายอยู่เพิ่นสิมาย้ำให้แม่นบ่แม่ตี
อืม
แต่เก่า
จังซี่แล้วลุกขึ้นมาก็มาสอนให้หมู่ฟังอยู่จังซี่แหล้ว
หมู่ก็มีแต่นอนฟัง
บัดนี้มาสอนให้หมู่ฟัง มาสอนให้หมู่ฟังเสี่ยงเลขเจ็ดอัน73แหมพอไอ้ห่าเสี่ยงเลข73เสี่ยงไปแล้วบัดนี้เขา
ครับ
ให้มีอิหยังได้เด้มันบ่ว่ามันบ่ได้บัดแม้จะว่าเขาว่าดีดีว่าซั่น โตก็ว่าเฮ้ยดีดีแล้วคือใส่แล้วบ่คือโอเคแล้วบ่คือถูกแล้วบ่จังซี่แหม
อืม
อืม
จังว่าได้ทุ่ม73น่ะคันออก73สิได้80,000
อืม
บ่แม่นซื้อน้อยเด้
มันว่าดีๆเห็นบ่เขาว่าดีๆ
เขาว่าดีดี
บ่ว่าสวยตัว
เขาว่าดีดีงวดบางหนึ่งนี่เขาว่าดีดีจังว่าสอนให้ยายมุ่นฟัง
โอ้ เออ ขอโทษเด้อพี่น้องข้อยไลฟ์สดอยู่
สอนให้ยายมุ่นฟังยายมุ่นก็ว่าโอ้ยเขาว่าดีๆมันสิบ่ถูกแล้วบ่ล่ะว่าซั่น
ว่าดีๆมันก็ถูกแล้วตัว
อืม
บัดนี้คันผู้ซื้อเป็นเด้ เลข8 กับเลข3นั่น
อืม
จ้ะ
เป็นเลขตัวเดียวกันที่เขาเจ้าว่า
จ้าแม่น
ตัวมันบ่คิดว่าจังซั่นเด้บัด
อืม
ก็จำได้อยู่เทื่อนึงน่ะซื้อเลข23ก็ซื้อหนักคือกันนี่แหละเลขออกมาออก28งวดนั้นก็จำได้อยู่
ก็คืออันซื้อ903มันออก603นี่แหละ
ซื้อบ่ล่ะ
แม่นนั่นล่ะมันตีลังกากลับ โอ้ยซื้อบอกลูกบอกผู้ใดก็ซื้อนำแน่เด้อแน่เด้อ
อืม
903ลูกก็บ่เอาลูกก็มัก05คือเก่าหมดตัว จังว่าบ่เข้ากันจักเที่ยกับลูกสาวโทรไปบอกอยู่พุ่นบัดนี้ผู้เราเสียไปเราถือได้บัดนี้
เอา เอาแม่ตี
ไอ้เล็กก็ได้นำ26,000
อืม
งวดที่ผ่านมาน่ะ
จ้ะ
บัดนี้งวดนี้พาเรา พาซื้อ73นี่เท่านี้ละเลขกัน
นี่เท่านี้เนาะ
ตัวนี้ก็ฝันคักอยู่เด้อนี่รถล้มลงไปอยู่อากลากดิ
น่ะ
ตัว42
42นี่อยู่อากลาก
แม่นนี่ แต่ว่า
เด่นบ่สั่นมักหลายบ่สั่นตัวนั้น
นี่
เด่นตัวใดแม่ตี เน้นตัวใด
เน้น14 14 40นี่ล่ะสองคู่นี่ล่ะ
40 อืม
ซึ่งนี่ก็เป็นตัวรองตัวหยัง42ก็มักอยู่
ยังบ่มักทอ14กับ 40จ้ะ
นังบ่มักต่อตัวนี้ เจนว่าซื้อไว้แล้วลอตเตอรี่มื้อเช้านี่จุสมยศมาซื้อแล้ว
อืม
คันมีหลายใบก็สิเอาหลายใบอยู่มันมีสองใบหนึ่ง
จ้ะ
14
อ่ะหมุนออกมาให้ FC เพิ่น
แต่ว่า นี่ล่ะ
ได้แคปหน้าจอ
อ้าวแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อบาดนี่ แม่ตี
บ่ปล่อยหลายโคนมันบ่ได้ฝันเนาะไอ้ฝันคักๆนี่ก็ใครเว้ยมื้อนี้ก็ของวันที่เท่าใดล่ะ
21
21หนึ่ง
มา
ยังตั้งหลายมื้อก็สิสิ้นเดือน
เออก็มาย้ำต่อบาทนี่ เอาซุ้มนี่ละเสียงถ้าฟันดีแล้วก็นำซุ้มเก่าเนี่ย
สิเสี่ยงเบิ่งอยู่เสี่ยงซุมนี้ล่ะ
ค่ะ มักหลายที่สุดเน้นหนักคือ14 40ตัวกันตัวร่อง92 68 42มีเท่านี้ตรงนี้แหละเนาะแม่ตีเนาะ
เท่านี้หนึ่ง
จ้ะแต่ว่าแม่ตีจัดลอตเตอรี่ไว้หลายใบแล้ว14 กับ40 นี่บ่
จัดไว้แล้ว จักมันสิเป็นจั่งใดเป็นแนวทางเนาะเลข100ตัวเนาะ
ครับ
มัน
แม่นจ้ะ
แม่นอยู่ดอกครับ
บ่รู้เนาะแม่รัด
ค่ะ
เลข100ตัวจักมันสิจับตัวใดมาใส่ตัวใด
แม่น
บ่มีคนรู้จักดอกแม่ตี
อืมว่า ผู้ใดรู้ได้ดอกว่าเลขสิออกตัวใด
แต่ว่า มันบ่รู้จักจักคนเด้
ครับ
วังหนึ่งน่ะซื้อเลข3คู่หนึ่งเนาะ วังงวดวังก่อนนี่
จ้ะ
ซื้อ79ซื้อ03ซื้อ52ซื้อเท่านี้หนึ่งดิงวดก่อนนี่
ค่ะ
ก็มาได้ทั้งบนทั้งล่าง นั่นล่ะ
ขอบคุณพี่น้องขอบคุณแม่ตีหลายๆครับผมสั้นๆ10 นาทีซ้ำ
จ้า ค่ะ
ม
นี่นะคีรับ
เท่านี้ล่ะ
จ้า
ครับเดี๋ยวเขามาให้มาตามไม่เมื่อใดเสียมาตาม
มัน โอ้ยก็บ่รู้จักดอกบัดนี้จักมันสิฝันมื้อใด
เอาใกล้วันหวยออก
ใกล้ๆมื้อพุ่นแหล้ว
ที่29 30พุ่นแล้วเนาะ
แต่มื้อนั้นฝันมื้อออกเลยดิ มื้อนั้น
อืม
เอาคักๆเด้อเอาคักๆว่าซั่นปรากฏหูนี่ได้ยิน
อืม
เมียก็มา แล้วลูกเขียนไว้
มีเสียงกระซิบมาบอกบ่
เสียงกระซิบใส่หูเลย แบบที่ว่า52กับ903เด้อว่าซั่น
โบกเด้
ก็มาฝันนั่นนี่เด้
ถ้าเหมือนทาง
อันโต79แม่นเลขคำนวณดอก
อืม
บ่หนีไปไสดอกเลขคำนวณน่ะ
ค่ะ
ก็เลยมาเอา97นี่ เอา20,000ถ้ารอ79นั่นสิได้20,000สิแหม
อืม
โอ้ก็ดอก97เนาะ หนัก97ล่างดิ
จ้า
20,000บัดนี้มาเอา79ไว้10,000จังซี่แหม ก็มีเท่านี้ยึกๆว่าสิโทรบอกแม่รัดอยู่
โอ้
เบิ่งเล่งเบิ่งอยู่นี่ล่ะโอ๊ยคันเว้าเพิ่นสิว่านั่น
ย
ตัวอีกเนาะ
อันโทรบอกไม่รัดกับแต้วมาโลดแล้ว
ว่าน่ะเล่งเบิ่งอยู่
แม่น อืม
นะขอบคุณแม่ตีหลายๆครับผมขอบคุณครับ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีคร
ขอบัคุณค่ะ
บขอบคุณ
เป็น
แม่ตี
FC ทุกครับแนวทางก็คือ
แนวทาง
แนวทางแม่ตีจ้าพี่น้อง
แนวทางเนาะ